ไปเบิงเรื่องของจิตอาสาในการจัดกิจกรรมเพื่อเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ครับเนื่องในวันทหารผ่านศึก 3 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ นายประภาสศรีจันเวียงครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับเป็นประธานในการจัดกิจกรรมจิตอาสาเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เนื่องในวันทหารผ่านศึก 3 กุมภาพันธ์ 2567 มีพันเอกสุดใจแพงพรหมาสัสดีจังหวัดสุรินทร์นางอันนัทยา พรหมบุตรนะครับรองหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสุรินทร์นายณัฐพัฒน์บุญมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพักใด ขออภัยครับ องค์การบริหารส่วนตำบลบักใด หัวหน้าส่วนราชการจิตอาสาพระราชทานทหารผ่านศึกและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรมพร้อมเพรียงกันนะครับโดยได้ร่วมการแสดงออกถึงความจงรักภักดีทำความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 พร้อมกล่าวคำปฏิญาณจากนั้นครับได้ร่วมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และบำเพ็ญสาธารณกุศลพัฒนาปรับภูมิทัศน์บริเวณอนุสาวรีย์พิทักษ์ไทย ประวัติอนุสาวรีย์พิทักษ์ไทยอนุสาวรีย์พิทักษ์ไทยนี่ครับสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญของวีรชนที่ได้สละชีพในการรักษาประเทศชาติและอธิปไตยในการสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชาพื้นที่ปราสาทตาควายปราสาทตาเมียน เมื่อวันที่ 22 เมษายนถึง 3 พฤษภาคม 2554 ซึ่งการสู้รบเทื่อนั้นนะครับเหตุให้ฝ่ายกัมพูชาสูญเสียกำลังพลเป็นจำนวนมากส่วนฝ่ายไทยขับเสียชีวิตจำนวน 8 นาย กองกำลังสุรนารีรวมทั้งภูมิจิตศรัทธาโดยพลตรีอดุลบุญธรรมเจริญผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองแม่ทัพภาคที่ 2 ได้ร่วมกับผู้บังคับหน่วยที่ร่วมรบในเทื่อนั้นครับและกำลังพลของกองกำลังสุรนารีรวมทั้งผู้มีจิตศรัทธาในความเป็นชาติไทยได้ร่วมการบริจาคทุนทรัพย์ก่อสร้างเป็นจำนวนเงิน 700,000 บาทครับเพื่อดำเนินการก่อสร้างอนุสาวรีย์ไว้เป็นเกียรติให้กับวีรชนผู้ที่เสียสละชีพและเป็นเครื่องเตือนใจให้คนรุ่นหลังในการรักษาประเทศชาติให้คงอยู่ต่อไปครับ